อ่ะมาผมสำหรับเจ้านี้นิสสันโนตนะฮะลูกค้าเข้ามาด้วยการไฟเครื่องโชว์ขับได้ปกตินะฮะอย่างที่ผมบอกหลายๆคลิปนะฮะหลายๆโพสต์นะฮะว่าไฟเครื่องโชว์นะครับต้องใช้เครื่องมือพิเศษตรวจเช็คนะฮะว่าโค้ดนั้นมันขึ้นอะไรมีปัญหาเกิดจากอะไรนะฮะไม่ใช่แม่งไปเดาสุ่มไฟเครื่องโชว์แม่งตอบได้ทุกปัญหาเลยไอ้เหี้ยพวกกูรูแม่งก็รู้รู้แม่งจริงๆไอ้ชิบหายนะเออไอ้เหี้ยแค่ไฟเครื่องโชว์มึงรู้ได้เลยไอ้สัตว์ส้นตีนว่ามันเกิดจากอะไรไอ้เหี้ยแม่งเครื่องเช็คกูเนี่ยเครื่องเป็นแสนนี่ต้องขายทิ้งแล้วแหละไอ้เหี้ยนะก็อันนี้ไฟเครื่องโชว์ขับได้ปกติก็ตรวจเช็คโค้ดแล้วขึ้นโค้ด อี จี อาร์ นะฮะหรือตัวบำบัดก๊าซไอเสียนะครับ นะฮะก็เคสนี้อ่าคันนี้รถลูกค้าวิ่งมาประมาณ เจ็ดหมื่น กิโลคือวิ่งน้อยนะฮะก็พูดง่ายๆว่าถึงระยะควรที่จะล้างระบบทำความสะอาดอุปกรณ์นะฮะทั้งไหลเข้าและก็ ไหลออกหรือตัวบำบัดนั่นเองนะฮะก็จะมี อี จี อาร์ Temp อี จี อาร์ นะฮะลิ้นปีกผีเสื้อนะครับนะแล้วก็แอร์ฟงแอร์โฟนะครับนะก็ดูสภาพลิ้นปีกผีเสื้ออันนี้ระยะ เจ็ดหมื่น โลนะครับอย่างผมบอกหรือผมแนะนำหลายๆ โพสต์แล้วนะฮะบอกว่าอุปกรณ์ณส่วนนี้นะฮะแนะนำควรล้างทุกๆ ห้าหมื่น กิโลนะฮะทุกๆ ห้าหมื่น กิโลจะดีที่สุดนะครับนะแต่ถ้ามันเกินระยะไฟเด้งมาก็ล้างได้ครับแต่ถ้ามันเหนือบากกว่าแรงอุปกรณ์เสื่อมสภาพมากเกินไปแนะนำให้เปลี่ยนนะครับนะก็คันนี้มีเพิ่มเติมก็คือกรองอากาศ นะกรองอากาศนี่ครับกรองอากาศแท้กรองอากาศแท้ของของเดิมติดรถเลยสภาพนี่ตันตึกนะครับดำปีแล้วก็จะบอกว่ากรองอากาศแท้นะฮะมันเป็นกรองอากาศแบบเปียกนะฮะกรองอากาศแบบมีแช่น้ำมันนะฮะเวลามันดูดฝุ่นหรือเก็บฝุ่นมันจะเก็บเป็นก้อนๆอย่างนี้นะครับนะมันจะเก็บเป็นก้อนๆอย่างนี้นะมันจะได้มันจะไม่ลงไปที่เนื้อผ้านะครับถ้ามันเป็นลงไปที่เนื้อกระดาษของกรองเนี่ยส่วนมากกรองมันก็จะบี้เหมือนพวกกรองเทียบที่ผมทำคลิปไปหลายๆคลิปเหมือนกันนะเวลาถ้าเป็นกรองเทียบมันจะบี้บี้แล้วก็ทะลุออกมาข้างหน้าอย่างนี้เลยนะแต่ถ้ากรองแท้มันจะไม่ทะลุนะครับนะก็กรองอากาศแนะนำเปลี่ยนทุกๆ สองหมื่น กิโลนะฮะสำหรับกรองอากาศนะฮะกรองอากาศแท้มันจะเป็นแบบเปียกนะมันจะมีน้ำมันเคลือบอยู่นี่เห็นไหมมันจะเยิ้มๆเป็นเมือกๆนะครับนะเวลามันดูดอากาศหรือมันเกาะอ่าพวกเศษฟงเศษฝุ่นมันจะเกาะเป็นก้อนๆนะฮะเกาะดีกว่าพวกกรองเทียบนะถ้าเวลาเปลี่ยนนะรถ standard หรือรถปรับแต่งอะไรก็แล้วแต่ ถ้าถ้าเปลี่ยนเป็นกรองแท้แนะนำเป็นอ่าถ้าเปลี่ยนเป็นกรองกรองอากาศเนี่ยแนะนำเป็นกรองแท้ดีที่สุดนะครับนะดีที่สุด อย่าไปหาซื้อกรองเทียบราคาถูกๆนะฮะมาใส่มันไม่คุ้มกับการใช้งานครับกรองแท้มันก็ไม่ได้แพงครับนะฝากไว้คิดเนี่ยประมาณนี้ครับผมโอเครู้เรื่องจุกรู